huang Xiao หรืออุยเซียว ประวัติที่ผมหามาได้เนี่ยก็เหมือนกับของโฮงีนะ เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยอยู่ด้วยกัน อุยเซียวเนี่ยเป็นแม่ทัพของกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลืองนะหลังจากที่กลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลืองถูกปราบปรามเนี่ยอุยเซียวและโฮงีก็ได้บุกยึดเมืองยีหลำเพื่อตั้งเป็นฐานบัญชาการเพราะเป็นเมืองที่เสบียงอุดมสมบูรณ์ ต่อมาโจโฉก็ได้ขาดแคลนเสบียงและอยากได้เมืองยีหลำโจโฉจึงนำทัพมาปราบปราม อุยเซียวพอรู้ว่าโจโฉยกทัพมาเนี่ยก็ได้ยกทัพเข้าสู้โจโฉนะแต่ว่าแพ้ไม่เป็นท่าจึงทำให้ถูกจับ ส่วนโฮงีก็ได้ถูกจับมาทีหลังและทั้งคู่ก็โดนโจโฉสั่งประหารชีวิต สวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Copperhead Channel นะ วันนี้ก็อยู่กับอุยเซียวใน Patch 1.6 นะครับ อุยเซียวเป็นตัวละครที่ต้องซื้อ DLC Yellow turban rebellion นะซึ่งสามารถเล่นได้แค่ปี 190 นะ จุดเริ่มต้นของอุยเซียวก็จะอยู่บริเวณนี้ อยู่ตรงกลางวงล้อมระหว่างอ้วนเซียวเล่าปี่แล้วก็ขงหยงนะ ความสามารถของฝ่ายอุยเซียวนั้นไม่มีนะ แต่ว่าเขาบอกว่า สามารถที่จะใช้ assignment ในการหาขุนพลที่มีความสามารถพิเศษ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไง เพราะผมก็ลองเล่นมาแล้ว 20 turn นะ การ assignment ก็เป็นการ assignment เหมือนของผ้าเหลืองทั่วไปนะ ไม่มีอะไรที่บ่งชี้ชัดเจนว่าอันไหนคือความสามารถพิเศษเนี่ย ความสามารถของอุยเซียวนะ ก็มีบวกค่าประสบการณ์ตัวละครทุกคน 10%มี skill ล่องหน ค่าจ้างในการจ้าง unit ธนูถูกลง 15%ทั้ง 3 buff นี่จะส่งผลต่อทั้งฝ่ายนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่ออุยเซียวเป็นผู้นำหรือว่า Lord of Vulture ซึ่ง skill Stealth หรือว่า ล่องหนเนี่ยมีผลต่อทั้งฝ่ายด้วยนะ มันก็แปลว่าทุกๆ unit ของฝ่ายอุยเซียวนั้นจะล่องหนตั้งแต่ต้นเกม อุปนิสัยของอุยเซียวนะก็เป็นคนซื่อสัตย์นะ อุปนิสัยนี้ก็จะช่วยลดค่าคอร์รัปชันลง 5%มีผลต่อทั้งฝ่ายจะทำงานก็ต่อเมื่ออุยเซียวเป็นผู้นำหรือว่า Lord of Vulture อุปนิสัยที่ 2 ก็เป็นคนนิ่งๆ ไม่พูดไม่จานะจะช่วยเพิ่มเกราะ 5%วงเล็บเฉพาะ unit ของอุยเซียว ฟื้นฟูกองทัพเร็วขึ้น 3%วงเล็บเฉพาะกองทัพของอุยเซียว อุปนิสัยที่ 3 ก็เป็นคนฉลาดนะ อุปนิสัยนี้ก็จะช่วยเพิ่มจำนวนลูกธนูของกองทัพฝ่ายเรา 15%วงเล็บเฉพาะกองทัพที่อยู่ในเขตแดนเดียวกันกับอุยเซียวเท่านั้น แล้วก็จะช่วยลดจำนวนลูกธนูของกองทัพฝ่ายศัตรูลง 30%วงเล็บเฉพาะกองทัพศัตรูที่ในเขตแดนเดียวกันกับอุยเซียวเท่านั้น บวกรายได้จากทุกช่องทาง 10%วงเล็บ buff นี้จะทำงานก็ต่อเมื่ออุยเซียวเป็นเจ้าเมือง สุดท้ายเป็น debuff นะ มีความทะเยอทะยานในการอยากออกไปตั้งเมืองเป็นของตัวเอง skill ของอุยเซียวก็จะมี Favorable Skies ก็จะเป็น skill กดใช้นะครับ กดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆ ก็จะได้ buff โอกาสในการบล็อกลูกธนูเพิ่มขึ้น 100%อัตราการเหนื่อยล้าจะลดช้าลงอีก 20%ระยะ skill 75 เมตร ส่งผล 30 วินาที cooldown 120 วินาที skill ที่ 2 ก็ One with Heaven นะ ก็จะเป็น Passive Buff นะครับ unit ที่อยู่ในอาณาเขต buff นี้เนี่ย ก็จะได้ buff พลังโจมตีระยะไกล บวก 25%นะ ระยะสกิลก็ 75 เมตร ส่งผลตลอดเวลา สกิลที่ 3 ก็ Surprise Attack นะ ก็เป็นสกิลกดใช้นะครับ กดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆ ก็จะได้ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ 50%พลังโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเนี่ย จะบวกอีก 25%มีสกิล Fear แล้วก็ล่องหนอีก คือล่องหนแล้วล่องหนอีกว่างั้น ระยะสกิลก็ 75 เมตร ส่งผล 60 วินาที cooldown 180 วินาที ไอเทมนะ ไอเทมที่เป็น unique item เริ่มต้นก็มีแค่เกราะนะ พลังป้องกัน 50 บวกธาตุเหล็ก 12 บวกธาตุดิน 9 บวกความเร็วในการโจมตีอีก 5%สิ่งก่อสร้างพิเศษของอุยเซียวก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างสายสีเหลือง garden นะหรือว่าสวน ก็จะช่วยเพิ่มค่าความพอใจขุนพล แล้วก็ช่วยทำให้วิจัยเร็วขึ้น ตัวละครอุยเซียวเนี่ยเป็นตัวละครฝ่ายผ้าเหลืองนะ unit สิ่งก่อสร้าง การวิจัย แผนผังสกิลเนี่ยจะเป็นของผ้าเหลืองหมดเลย ซึ่งจะแตกต่างจากฝ่ายฮั่นพอสมควร ฝ่ายผ้าเหลืองเนี่ยจะไม่สามารถจับขุนพลฝ่ายฮั่นมาใช้ได้ และไม่สามารถทำการทูตกับฝ่ายฮั่นได้ unit พิเศษของอุยเซียนะก็จะเป็นพลธนู Archery Master ก็จะเป็น unit ประเภท Light Bow Infantry นะ พอลองมาเปรียบเทียบกับประเภทเดียวกันแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ายิงได้แรงกว่า ยิงได้ไกลกว่า ลูกธนูก็เยอะกว่า แถมยังมีโอกาสในการบล็อกลูกธนูได้ด้วยนะ ขนาดไม่มีโล่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำข้อมูลของฝ่ายอุยเซียวใน patch 1.6 นะ ถ้าว่ามีอะไรผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกันใหม่ตัวละครหน้า สวัสดีครับผม